ศาสตร์ชะลอวัยความหมายคือทำให้หน้าเราเด็กลง ถูกหรือไม่ถูก เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ จริงๆ หลายๆ คนชอบคิดว่าคำว่าชะลอวัยคือการที่หน้าตาเราเด็กลง หรือว่าหน้าเรายังไม่แก่แสดงว่าเราเนี่ยชะลอวัยแล้ว จริงๆ มันก็มีส่วนถูกอยู่บางส่วน สุขภาพเราสมบูรณ์สูงสุดตอนอายุยี่สิบห้า หลังจากนั้นมันจะเริ่มลดลง มันจะลงเร็วลงช้าแต่ละคนไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ทั้งของตัวเองทั้งกรรมพันธุ์ทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ ศาสตร์ของชะลอวัยเนี่ยพยายามเอาความรู้ของพวกนี้เอามาทำให้การลดลงของสุขภาพเราลงให้ช้าที่สุด ไม่ใช่ทำให้หน้าตาเราเราแบบยออ่อนเยาว์ซึ่งพวกนั้นก็เรียกว่าเป็นเป็นศาสตร์ทางด้านความงาม เรียกว่า aesthetic medicine นะครับ แต่ว่าตัว aesthetic คือเรื่องความงามต่างๆ พวกนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของของชะลอวัยด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นศาสตร์ของเรื่องของชะลอวัยอ่ะมันมันเป็นเรื่องของ อ่าสุขภาพภายในของเราทำให้มันแก่ลงช้าๆ มันมีคำว่าอายุจริงก็คืออายุของเราเนี่ยเราเกิดมากี่ปีกี่ปี กับอายุทางชีวภาพนะครับว่าเซลล์ของเราเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว บางคนอายุจริงเยอะแล้ว แต่อายุชีวภาพอาจจะน้อยกว่าก็ได้ เราควรจะดูแลตัวเองแบบชะลอวัยตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ป่วย เพราะฉะนั้นศาสตร์ชะลอวัยใช้ได้กับทุกคนทุกเพศทุกอายุ ในคนที่เป็นโรคแล้ว ศาสตร์ชะลอวัยก็ยังมีผลช่วยอีกหลาย ๆ เรื่อง หมอจะมาดูแลเรื่องไลฟ์สไตล์ว่าทำยังไงถึงจะทำให้โรคที่คุณเป็นน่ะรักษาแล้วคุมได้ง่ายขึ้น ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อน ดูแลตับไตให้ว่าต้องกินยาเยอะ ๆ ทำยังไงจะให้ตับไตมันไม่พัง สิ่งที่เราจะได้จากการที่มาพูดคุยกับหมอ หมอก็จะพูดความรู้ให้ฟัง basic ให้ฟังให้เราเข้าใจสิ่งเป็นไปที่เราจะเกิดขึ้น แล้วเราก็สามารถแก้ไขได้ คลิปความรู้ดีๆ แบบนี้สามารถมาฟังทางช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับ ใครที่สนใจสามารถเข้ามาที่โซเชียลมีเดียของ Medtopia ได้เลยครับ ขอบคุณครับ